ไม่ทันเลย
ไปทางนั้น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีวัดสุขุสุคนอืม
ขอพอนั่งบิว
พอน้องบิว
สบายดีป้าบุญมาแต่ซ้ายเจ้ามื้อนี้
นะ
ข่อยก็บ่เห็นเจ้ามื้อเช้านี่
อุ้ยสอน
เอามึงเห็น
แค่ว่าได้รถก็ไม่เรียกแม่รถจน
เออ
ข่อย
เพียงไหนแม่อ้วนแม่อ้วน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเห็นมึงเห็นกูบ่
ไปแล้วอ่ะ เห็น
ข่อยคือบ่เห็นเจ้าได้เพราะว่ามึงบ่เห็นกูบ่เออเมียงวะ
รถมึงอยู่ไหนคะ รถเด้ค่ะกูก็บ่เห็นรถมึง
โอ้ก้อยรถกระจอดทนเลอร์อยู่ในเฮือนนั่นแหละ
อันแหละ
ไอ้บ้า
ไปเช็คตาไหม
บักทิดก็ว่าบักทิดก็บ่เห็น
อันนั้นแหละเธอเล่น
ยืนอยู่หน้าประตูยืนอยู่หน้าประตูแหละเพียงหน้าแม่อ้วนไปได้ลูกล่ะไอ้เอิ้นไอ้ทิศไปนั่นปะ เล่นบ่ได้ชวนอย่างเลยแล้วบ่ได้ว่าห้วยเหี่ยวเลย
เอ้าตัวว่าป้าบุญไปแล้วทิศ
ลงเฮือนมาจ้ะลงเฮือนมาจ้ะเรา
เอ้าลี บ่บ่ได้เห็นอะลีได้
กินเอี้ยเสียต้องไหนเลย
ยินเอี้ย
พอชูว่าวานชูอยู่หันรถกูก็คือย่านแล้วบัดนี้
สวัสด
เหี้ยี
ป้าลุง
เอ้าคือย่านแบบว่าเป็นหยังคือบ่เห็นหั่นนะ
ข่อยดมลานที่ดำเมื่อวานนี่เพิ่นว่าบ่ให้ดม
เป็นหยัง
อันติดเชื้อโรคเพิ่นว่า
โอ้ดิจิโร่
แปลว่าเจ้ามีโรค
ว่าละ อะไรก็มีสโลกลายที่ฉายไฟอ่ะ
เป็นจังได ส่งลูกหลาน
ฮะ
ให้อยู่อยู่บ่ให้อยู่บ่
น้องบอ
เป็นอะไร
ไปนั่นนะไม่อ้วน
หึ
ไปเปียกที่ได้นี่
ไปนั่นนะ
โอ้ยบ่ได้ขี้ไล่อีกนี่ล่ะคำแพง
น้องพิงนะ น้องพิงด้วยน้องบิวทั้งสอง
ทั้งสอง
ไอ้น้องบิวมันไปฮอดแล้วก็คอดินน่ะเครื่องดินน้อยนึงนะป้าเด้อเคว่ะกินของดินน้อยนึงแล้วก็
อืม
ไอ้ป้าคู่ยังมาหับเอาแล้วก็ชวนไปดังบ้านไปช่วงเวลาไปกินข้าวพอดี
อืม
แล้วเพิ่นก็ ไปใช้ห้อง
กินข้าวเช้าหั่นบ่
แม่
ห้องอะไรห้องเจ้าลูกคนที่ห้องห้องหนึ่งห้องสองห้องสามเด้อนุบาลหนึ่งอนุบาลอนุบาล
อืม
อันตอนเพิ่นไปกินข้าวบ่ได้เห็น
สองสาม
น้องบิวอยู่โรงพยาบาลอะไร
บ่คนบ้านเฮา
หนึ่ง
อยู่บ้านนึง
อนุบาลหนึ่งคนที่ห้องห้องหนึ่งห้องสองห้องสามดอก
อืม
อืมได้น้องบีบี้น่ะเพิ่นจื้อของเรื่องดิ
อยู่ห้องหนึ่งห้องนี้เพิ่นน่ะเด้อมันก็เล่นเข้าไปเล่นเข้าไปก็บอกว่ามาก่อนมาก่อนมาป้าแพงก่อน
อืม
บ่แพงก็ยากเพิ่นน่ะ <laughs> อายหมู่แล้วแพงก็ยากเพิ่นน่ะ
แม่นแล้วแล้วอ่าน
เด้อเนาะ
อืม
แพงหลายเจ้าว่าเราอยากให้ไปแล้ว
เออเมื่อไว้นี่ฮะสิให้น้ำตีจักดิ
เออ มาแรงป้าสิมารับเด้อเฮ้เพิ่นน่ะสามโมงนะป้าเด้อเพิ่นน่ะสามโมงนัดน่ะ
เออ
สามโมงเพิ่นยังบ่ได้ให้ออกมาว่าสามโมงว่ะ
อืม
สี่โมง
พอส่งน้องเฮียน
สามโมง
เนาะส่งเอื้อยเข้าไปแล้วบัดนี้มาเอาน้องบัด
สี่โมงในอาทิตย์
น้องน้องอย่าออกอย่าเข้า
น้องบ่อยากเข้าบ่ฮู้อยู่ว่าหม่องหม่องไดหั่นน่ะห้องพิงน่ะเล่นไปสิแต่หม่องนี้นี่หม่องพิงนอน
อ่ะบ่อยากเข้า
แล้วก็เล่นกลับมากอดขาแม่ สิไปนะแม่สิมาอยู่ไอ้ซิน
อืม
อืม
เห็นนะ
ผู้ผู้น้องดิบัดนี้
ให้สาวคู่ยั่วกะให้ ยั่วแน่น้องนะมื้อที่สอง
อืม
ไม่ได้
อย่ามัน
โอ้ย
แล้วเขาได้บ่บัดนี้
ฮะ
เจ้ามานั่นเช้าให้ได้หรือว่า
จากเช้าเช้าได้สาวคู่ไหลหนีเลย
เพราะว่าเอาถ้าถ้าเฮาอยู่ยิ่งให้
แม่นซี่ก็เว้าหลายอยู่น้เนาะ
แม่นสาวคู่ว่าไปไปไปว่าเออ
แม่น
จะไปมันออกไปรถพ่อกับแม่ว่ะเพิ่นกำลังป้อนข้าวได้กำลังเงินหมู่นั่งโต๊ะนั่งตัง
เออ เพราะว่าถ้าเฮาอยู่นี่เขาก็สิบ่กล้าเอาไอ้และอีกอย่างหนึ่งเด็กน้อยกับบ่ย่าน
แม่น
พอเฮามาแล้วมันก็เงือบลงแล้ว
เงือบแล้วแหละไปอันนั้นก็เอายาลุงก็ลุงก็เจ็บหัวเป็นไข้
บ่
เราเลิกปลาซิวอยู่ตู้เย็นกับ แกงเขียวหวานตู้เย็น
มาทงมาทงมันบ่
ทงไผทงมัน
เอาทุกอย่างไป
เก็บวันเด้
แกงเขียวหวานกับถุงไปถุงมัน
ทงไผทงมันคือกัน
เอาเมื่ออันมันมันได้ถุงไม่ได้ถุงเบิ่งเอาเมื่อให้ชิ้นน้ำก็ได้ถุงนึง
หาจะทง
สามบ่หรือสี่
ยามว่าสั
ประมาณนั้นแหละ
ไม่ใช่ลายแท้
ปันกันไม่อ้วนให้แกงเขียวหวาน
แซ่บตีเรา
แกงเขียวหวานมาเคือบ้านน้องเมฆ
โพดว่าเนาะเคือก็
ปลาซิวนะว่าบุญสารวัตรเพิ่นเอามาให้กินเนาะ
งามใช่
เต็มเต็มถุงยางนึง แต่จินี่ก็นอนนี่
ปลาซิว ปลาซิวแบบชั้นก้อยเลยเนาะอีห่วงเฮ็ดนะ
ก้อยไหมจ๊ะ
ก้อยสมุนแดงเนาะ
กินแล้วค่ะ
แต่มันมันไปซิวน้อยเด้อปะ
ปลาซิวน้อยนี่นะแบบว่าคือว่าเขาคั่นขี้มันออกแล้วก็ก้อยอันกินกับพวกบัวละพานะ
ปานมากับวันนี้ข่อยบักชีดาวนะ
อืม
แซ่บ พริกมาหลายกันนี่บ่ได้บอก
ยังไม่เดียวเนอะ
อืม
อืมเคยได้มาหาเลยหาหมา
เก่งลิ
บ่ได้เผ็ดอ่ะ
เออเก่งไปลายกระลำไส้คือข่อยเด้อ
น้องบิวตี้ไปอยู่ น้องบิวตี้ไปโรงเรียนน่ะไม่อ้วนเย็นตูด
มาถ่ายตูดว่าพิงแบบนี้
โอ้ยเนาะ เอฟ ซี ก็อยากเบิ่งแล้วบ่ะ
จักเย็นบ่เย็นแล้ว
มาถ่ายตูดข่อยเด้อ
ไปก็เย็นเบิดนะ
มาถ่ายตูดเจนนี่นี่มันเจนนี่เนาะ
ยังลูกเจนนี
เอ้
่
ยยังเดียวเจนนี่นี่แหละบ่ใหญ่นี่ ใหญ่แล้วก็สิไปการ
เจ้าหน่อยเจนนี่ก็ไปโรงเรียนกันได้น่ะเย็นเบิดบัดนี้
แม่นแน่
เย็นเบิด ไม่สิเป็นแบบนึงแน่เนาะเออคนมาอยู่คือแบบว่าสมอยนี่เลย
มันก็สิเด้งมัน
ถ้าลูกไม่อ้วนบัดนี้
ฉันก็เห็นว่าแม่ตุ๊แป้งว่า
กำลังสิคลอด
อืม
แม่ตุ๊แป้งนะว่าหลานเราไปอยู่ไผก็ไปอยู่อะเงียบเหงานะ มันสิแบบคือว่าโชค
เอาอีมี่อีมี่ไปแม่บ่
บ่ไปโรงเรียนบ้านพี่นี่แหละ
อื
ไปแล้วบ่อยากมาบ้านเฮาอยากอยู่บ้านย่าพุ่นนะ
ม
ของโอ้พอมันก็อยู่พุ่นเนาะอืมมันอยาก
มีเข้าโรงเรียนจ้ะ
อ่า
อยู่พุ่นแล้วบ่ บ่ตีได้เด็กน้อยค่ะ พ่อก็อยู่พุ่น
บัดผู้หนึ่งบัดเชียร์ที่ผู้หนึ่งบัดไปไทยบ่
อืม
ว่าลานเมื่อเขาโรงเรียนบัดนี้เอ้า
บ่แบบถ้าไปก็ไปกับพ่อก็แม่ไปไทยไทยได้วันนี้พ่ออยู่บ้าน
คือคิวเลย
อืม
แม่ไปไทยลูกบัดยังมาอยู่กับย่าอีกนะมันก็
อืม
คิดได้เนาะคนเฮา
อืม
เราก็
ผู้เสียก็หาก็เสียไปไปน้องสาวก็ติ
ให้เราก็หลายเรา ป้าอันป้าสอนบ้าน
ขอกระปุ่นในจักจับ
ย่างแดงๆนะ
เดี๋ยวเด่นที่ต้องใช้อุปปะ คนให้เอา
เอาไปตู้มีแล้วบ่
ฮะ
ไปตู้มีแล้วบ่
ไอ้ตู บ่มีก็ไปเด็ดเอา ปลาซิว
ได้
อยู่จะว่าสิแบ่งให้ในตู้เพราะว่ากินมุก
เด้หาก็ได้เครื่องมือแล้วนี่ ได้ช่วงที่สองโมงแล้วสิเครื่องมือแล้ว
อ่ะ ว่าไอ้น้องบิวหันกันคึกคืนอยู่
อืม
เมื่อวานนี่เขาพูดว่าเพิ่นคิดพ่อไปล่าแบบไป
เอาเครื่องหน่อยแท้น่ะ
คนเดียวนะ
เยอะเมื่อนั่นเขาแดงเขาเย็นเนาะ
หืมไป
เดี๋ยวว่าเมื่อกับเป่าคูถุงนึงนะ เอาอีกเลยเอาแบ่ง
เขาพูดถุงนึง ไปที่ถุงหนึง
ซื้อมาเช้านี้
บ่ได้เข้ามาตลาดได้มาเปลี่ยนแหนบรถอีกโอ้ยรถข่อยเสียแต่เงินมื้อนี้
ฉันก็แล่นเขาไปซื้อข้าวปุ้นซื้อแล้วก็
แล้วถามไม่อ้วนที่ว่าเพิ่นเข้าตลาดคือหึงแท้ว่ะถามเพิ่นเราบ่เฮ็ดเดียว
อืม เปลี่ยนแหนบรถบัดชุดเลยบัดนี้สองชุด
ไป
เกือบมื้อนี้
ดูไปหน้าแล้วบ่
ยังไม่ตู้ไปบ่ได้ไปน้ำมะ
น้ำมะ
ไปแบ่งแน่นอนกันแล้ว
น้ำมะแล้ว
ตกแห้งเข้าคืนนี่เนาะ
น้องกับแมง
แม่นแล้วเห็นนั่น
ไปไปไปเลยเอาชื่อยาก่อนเงินไป เมื่อเราลูกเราตอนบ่ายป้าสิมาใหม่ไปทำไอ้บิวเลย
เออ
อ๋อ
หับลูกมาให้เด้อ
เอาบนฮะ
หับลูกมาให้เด้อ
บอกว่า
เอาทางผ่านอยู่กะ
ต้องต้องลงไปเอาเลยอันจะว่าสิเด้อพร้อมกันนี่ว่ายันป้า
บ่ต้องไปเอาเด็กๆก่อน
สี่โมงนะ
อืม
อ้ายมาเอาน้ำลังใช่ป่ะนั่นน่ะ
เออมันอย่างนั้นติ
สี่โมงในอาทิตย์เลิกนะ
อืมพอดี
แล้วกับว่าเข้ากันได้แต่ว่าต้องไปเอาน้องก่อน
ทางผ่านได้ของเรา ของเราทางผ่านได้
ไม่อ้วนที่สบายขึ้นได้บัดนี้นะถ้าว่าเด็กๆไปโรงเรียนแบบนี้ตลอดนะ
มาตอนนี้ โอ้ธรรมดาแล้วเนาะ
<laughs> พอพิงทำมาให้
บุญบุญมึงหับมาให้เด้อ
ขาไปเจ้ามาส่งอยู่นี่ก็ยังได้
ฝนตกได้
ขาไปได้ไหมวะ
อืมลูกข่อยอันนั้นบ่ยอม
เป็นหยัง
ลูกข่อยไม่ยอม
ใช่แล้วเลย
มันจะ
เออ
มันจะขี่รถจักร
เออทีละเป็นอะไรนี่ทีละ
ท่านข่อยสิว่า
มันแจ็คสบายบ่อยเหรอ
อันจะพ่อจะบ่มีรถใหญ่เทื่อเนาะว่ะ
อืม พี่เช้านี้จะมาบ่เห็นคอยใส่กระโปรงลูกสาวพิษอยู่ เอฟ ซีหัวสีเซล
อืม อืม
ใส่กระโปรงลูกสาวพิษตอนแรกก็ใส่กระดุมกับพิษ
อืม
ใส่อยู่นี่ใส่พิษแต่พอเอาไปข้างนอกก็ใส่ อันนั้นแล้วบ่ถืออีก
อืม
หันหน้าหันหลังแล้วดีแต่ว่าไปฮอดโรงเรียนสาวคู่สิหัวควันแล้ว
แม่เพิ่น แม่เพิ่นได้ตื่นแต่เช้าแล้วเนาะบัดนี้
สองมือเราตื่นแต่เช้านะ
อืม
ตั้งโมงปลุกเอา
สอนหาเลย
ว่าเขาต้องแบบว่าตั้งแต่เหิงไปเพิ่นดึงก่อนแบบว่าเพิ่นต้องแบบว่าอยากไปโรงเรียนคู่มือก่อนนะนะแต่สิป้าให้คนอื่นแต่งตัวให้เพิ่นก็ได้ อันนี้ให้ก็ลูกว่าเบิ่งเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นอยากไปว่าคือบ่อยากไปนะ ไม่ใช่ในลูกเองเลยตื่นมากอะ ตอนแรกบอกว่าไปอาบน้ำไปบ่บ่อาบหรอก
มันมีอะไรเจ้ามา
ไม่แสะ
งาม
ไปนะไปนะ
งามแล้วเพิ่นว่า
ไม่แสะฮีบไปแล้ว เป็นไร
งามแล้วแล้วประตูยั่วไปยั่วมาแล้วไปอาบก็ได้นะ
เห็นนั้น ขี่ข้อประตูอยู่ตอน เออสร้างเป็นว่าแปลกว่ะข่อยบ่เห็นชาวบุญเจ้า
อันนี้ขอโทรหาเราตั้งคนสายว่าที่ว่าไม่ไม่ตู้ว่าใช้อีท้องว่า ชับป้าบุญบ่เห็นพุ่นน่ะข่อยก็โทรโทร
ข่อย
บ่เห็นฮอดรถมัน
หาเรา
ข่อยก็เมื่อคืนนี่นะ
อืมจังซี่บ่เขาชนกันเนาะ
บ่แม่นดอกเจ้าใส่หมวกกันน็อก
อืมบ่เห็น
อืมจะเบิ่งบ่คัก
ใส่หมวกกันน็อกแล้วมันไว
เบิ่งอยู่
จะขี่ขี่ช้าเออจะมือเจ้าว่าช้าเจ้าคนอื่นเบิ่งมันไว
ไปว่าเดียวเบิ่งว่าเอ้าก็ปีนไปแล้วยังว่าบ่คิดนะ
เมื่อคืนนี่ฝันเห็นประตูข่อยตื่นมาสะดุ้งเลยแบบว่าคือค่ายเฮากลับมานี่นะ
นึก
แบบว่าสิมาสินะ
นึกว่าเฮามาสวยบ่นะ
หืม
นึกว่ามาสวยบ่
บ่ได้แล้วมาจากพันแล้ว
อืม มาจากฝันนะ
อืม
ไปใช้ฝัน
บ่ไปไกล
ไปไกล
อืม
ขี่รถยังมาบัดนี้
ยังนักยุอีกดิ
หืม
วิ่งมาแล้วเป็นห้องอากาศมาแล้ว
อืม
สะดุ้งตื่นแล้วแค่ไหนข่อยตื่นสวยเช้านี่ ปกติแต่เก่าก็หาหาโมง
ขนาดข่อยเออข่อยว่ามื้อเช้านี่ข่อยตื่นมาตอนว่าน้องบิวตี้ตื่นได้ข่อยว่าอาบน้ำเด้อเด้อแต่งตัวเด้อไปโรงเรียนว่าข่อยก็ว่ายังว่าเจ้ายืนกับในตู้เลยสั่นในใจข่อยนะแต่เชื่อนี่แล้ว
อืม
แล้วมาแล้วเพิ่งเติบแล้วถามน้องบิวเอาบิวเอาเงินธนามาบ่เลยหน่อยหนึ่งตีตื่นมาเงินมาก่อน
อืม นี่นั่งอันนี้ก็ได้
นั่นก็
อืม
ข่อยก็ได้อันนี้น่ะน้องบิวยืนมันยืนอยู่นี่มีตู้ก็ยืนอยู่นี่ข่อยกำลังที่ย่างออกประตูเลยแล้วมาฟังกีตาร์นอนบ่
แล้วว่าเป็นตะคอยติ
อืมยังฟังกีตาร์นอนเพราะว่าบ่เคยตื่นแต่เช้าเนาะ อาบน้ำเด้อแต่ว่าอาบน้ำแต่งตัวเด้อเด้อไปโรงเรียนตอนเช้าอ่ะ
ผลสุดท้ายบัด ผลสุดท้ายเป็นเบิดทุกคน
ข่อยก็บ่ได้สอนดอกข่อยก็ได้เห็นหมู่สอนข่อยก็สอนซะข่อยก็ได้
อืม เอาข่อยน่ะบ่เห็นอหลีข่อยน่ะ
ขอโทรหาเรานำนำว่าโทรหาลุงอีกโทรหาป้าพิงน้องน้องพิงช่องน้องพิงอีก
อืม ฉัน อยู่นี่ฉันสิมาว่าชิก็บ่ได้เห็นว่ะ
อืม
ไปสิได้เราเขาว่าคนขี้คุยเนาะแท้จริงเราบ่เห็น
ข่อยผ่านมาประตู ประตูตายประตูเสีย
บ่เห็นเลยดิ เป็นช่วงให้แล้ว
เสียเอาแล้วไปพัง
อืมบ่ได้เผาดิเฮ้ย
อืม อืม เอาแล้วไปพังมานี่
เห็นแล้วบัดนี้
ไปพังไปพังอยู่ในหนองช้า
อืมน้ำท่วมดังซะ
<laughs> เอาไปพังในหนองช้าบัดน้ำ น้ำก็ถ่วมไม่ได้นอกไปขี้ตมแล้วแหละพังพังให้กูหนองช้าเลยว่าน้ำบ่ลายนะน้ำแบบพอพอดีไปขี้ตมกับน้ำมีน้ำน้อยนึงกับมีขี้ตมพร้อมนะ
อืม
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 ไปกดในขี้ตมมันเอาชอบเราไปพังนะ
อืม บัดนี้
บัดนี้ประมาณเดือนนึงบัดนี้มันยังบอกอยู่ไปไกลเลยพังนั่น
น้ำท่วม อืมเดือนหนึ่งพุ
อืม
แต่ได้ใครได้เสียเครื่องข่อยเนาะ
อืม
ประมาณเดือนหนึ่งสองเดือน ไปขวดเบิ้งบัดนี้
อืม
อืมน้ำท่วมน้ำท่วมเด้
ยังคือเก่า
ทำอีนึงก็ไปชอบมันปกติแล้ว
อืม
วันนี้วันยังเฮ้ยวันเด็กออกว่าวันเนี้ย
จ้ะเออได้ออกนะมื้อนี้วัน
อืม
อืมเอาไม่ตีแม่ไม่ยังบัด
วันพุธ บัดนี้
ตีตัวยัง
ไปควัดเบิ้งเด้
แบบปะ
หน้าตาแล้วน่ะเปื่อยเบิด
อืม
เห็นแต่แบบน้ำยังเดืองอะนะ
อืมห่วย
ว่าไปแต่เอาบืนลงจะดิ
อืม
เป็นน้ำอย่างเดียววันนี้มันแบบเปื่อยคล้ายคือขี้ตมนี่แหละ
อืม
ยังมุดขึ้นมาเลย
หางร้ายข่อยฝันมีหยัง
เออยังมุดขึ้นมานี่
เป็นได้ปะนี่
เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่มันยังมุดขึ้นมา
มันแล้วมัน มันแล้วกลับมาก่อนมาแดงงออยู่สะดุ้งมาเลยว่าเถอะ
อืม
อาจจะเห็นมันมุดเป็นยังโตยังขึ้นมาเลยติ
ข่อยน่ะพันว่าไปขุดหน่อไม้ข่อยนั้นหน่อไม้น่ะคักคักมันจะอันขาวๆ
อืม
แต่ว่าอันข่อยกันใช้อันเจ้าว่าว่าจะซับแบบเนี้ย เนาะ
นั่นแม่อยู่
มีแต่หน่อไม้ไปซั่นแหละพูดไปนั้น กอเดียวกาขุดมาซ้ำแขนซ้ำแขนนี่ว่ะ
อืม
ขุดไปขุดมาเพิ่นเห็นเห็ดปวก
เอ้า
อืมอ่ะพูดต่อไปดู จะเห็นตัวอันตัวนี้ชื่อเลขได้นี่ มันเลขลาวออกนี่
แล้วก็ พันในที่ย่างเมื่อวานก็ย่านผี
เรือเพิ่นงาหอกระสาคันในเมื่อบ่วะแต่ก็ค่าเราเสียนี่เท่าปีเนาะ
อืม
ผ่านเฮด้าสองเทื่อค่ะผ่านตะกี้ผู้ ห่างกับผ่านบัดนี้
อืม
แต่ว่าแปลกว่ะบางคนผ่านผ่านเห็นคนตายต้องว่าผ่านว่า เห็นแล้วนั่งอยู่หันอยู่นี่หรือว่าไปนั่นไปนี่แต่สำหรับข่อยผ่านเห็นคนตาย
อืม
ผ่านยามใดคือว่าผ่านมีแต่ว่าเห็นแล้วตายเห็นลงศพอ่ะ
อายุเราจะปีไอ้ชื่ออายุเราชื่ออายุเราที่เด็กอ่ะ
อะไรวะอายุเรา
ตายแรงผันเห็นตายอยู่ดิ
อืม แต่ว่าแปลกตัวนี้ขอยผ่านแต่เทื่อมีแต่ว่า แล้วตายแต่ว่าบางคนผ่านนี่เห็นว่าไปนั่นไปนี่เนาะแต่สำหรับข่อยผ่านน่ะผ่านยามไหนมีแต่ว่าเห็นชอบเล่าสิได้
อืม ตายคือเก่า
อืม
บ่ได้ว่าคืน
อืม ผ่านยามไหนมีแต่ว่าตอนที่เราตายผ่านยามไหนตอนที่เราตายเห็นชอบเล่าคือเก่าสิได้
ผันหลายอยู่คืน
มาหอกระสากันเมื่อบ่วะ
เมื่อแล้วล่ะค่ะ
เราหาเมื่อบ่ได้จ้ะ
เงินพอบานเพิ่นบ่ให้อยู่ดอก อยู่บ้านเพิ่นบ่ให้อยู่ดอก เพิ่นไล่เมื่อมื้อแรก
มาทำไปกับเมื่อเลย
ที่แม่ข่อยโซ่เพิ่นขึ้นเฮือนบ่ได้เด้
อืม
เพิ่นให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่านะให้
อืม
เพราะว่ามีถ้ำมีต่างหากเด้กับเฮือนข่อย
อืม
เพิ่นขึ้นเฮือนบ่ได้อะไปเมาไปยามมึงอันนี้ตามที่ความเชื่อเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
แล้วแต่
หักเป็นอีหลีนะ
อ๋อ บ่เอาขึ้นบ่ใครแน่มาอีดีนะ
อืม ว่าอันว่าเป็นเรื่องแบบ นั่นผัด ไปหม้อผัดบ่มีก็บ่มีอีหลี
อืม อืม
ถ้าผัดมีผัดมีอีหลี
อืม แม่ข่อยโซ่บัดนี้ก็เลย
คือ คือพ่อข่อยอะ
เพิ่นก็โอนขวัญมา
อ่านบักเกตไข่บ่จักเช่า บ่เห็นจักเทื่อ ไป เทศนาเบิ่ง พ่อข่อยมาสั่งยันลูกบ่เฮ็ดต้นให้
อืม
ยันลูกยันเมียบ่เฮ็ดต้นให้
อืม
พอรับปากแล้วผู้เฒ่า
อืม
ผัดบ่มีหยังมันก็บ่ได้มีใดเนาะ
เนาะเนาะว่าได้ก็เฮ้ยเว้าเพิ่นเว้าตามความเชื่อเนาะเฮ็ดต้น
อืม อืม
ต้นความหมายว่าเพิ่นสิเอาแบบเอาไปเฮ็ดหยังหั้นนะ
เงิน
เป็นของบารมีถ้าเฮ็ดบุญบารมีเฮ็ดให้เพิ่นเป็นคนฮู้ผู้ดีคือคนเฮามีเงินมีทองเนี่ยเนาะ
อืม คือเฮานี่ พ่อแม่ชาติที่แล้วเพิ่นบอก เฮ็ดต้นให้เฮา เฮาก็เลยบ่เคยถูกเลข เฮาก็เลยบ่ได้เงิน
อืม อืม จั่นเนาะข่อยจัง
คนใดเพิ่นรวยเพิ่นเฮ็ดต้นใหญ่ๆเงินหลายๆเพิ่นก็ได้หลาย
อืมจังซั่นน่ะข่อยบุญข่อยบ่หลายข่อยนะบ่มีไผฮักข่อยแพงข่อย
อืม บ่มีเฮา อืมตายถิ่มซื่อ
ตายถิ่มซื่อ
<laughs> ตายเขาถิ่ม
อ้าวว้าวเห็นบ่ผู้นั้นมีพ่อมีแม่ฮักแม่ฮักพ่อฮักข่อยสมอยสิมีอยู่
อืม เขาลืมแล้ว
ลืมแล้ว
คือแบบว่า
ยันตะกี้ยันข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังกับหมู่กับคู่นะ
อืมแม่น
ก็เลยปีนี้
เห็นเห็นเขาเห็นอันเนี้ยเห็นเขาว่าตัวเองมีเห็นเขาน่ะเจ้า
อืม
อีจักเตียง
เออเชื่อจักแบบชาตินี้แบบว่าไผแบบว่าเห็นเฮาแล้วไผก็เชื่อสิจัก
อืม
อืม
พอคิดไปชั้นแล้วค่อยนะ
เอออย่าแบบซั่นดีๆเพราะว่า
เมื่อวานแบบว่า คืออันพ่อแม่กะ บัดนี้นั่นคือว่าลืมแล้ว
อืมเอาเนาะเฮ็ดเฮ็ดช่อง YouTube มาให้คิดเบิ่งกว่าเจ้ากะ
ตายกะแบบ ตายกะลืมเลยนะตอนนี้นะ แบบว่าตายเฮิงระยะมันนะไปเกิดแล้วแหละวะ <laughs> คือแบบนั้นวะ เนาะ
เห็นมีแม่สำรองพ่อสำรองสินะ กี่ห้ำพ่อเดียวแม่เดียวจ้ะ
พ่อเดียวแม่เดียวแล้วพ่อเดียวพ่อก็ตายเลยเด้
อืม แต่ข่อยยังอยู่ข่อยยังมีทั้งพ่อทั้งแม่ข่อย
พ่อก็ตายแล้ว พ่อก็ตาย
ยังอยู่ข่อยก็
เออยังอยู่ แต่ว่าพืชมันแบบว่าแม่สำรองพ่อสำรองหั่นนะแม่ฮักพ่อฮัก
เหลือแต่แม่นี่แหละ
ไอ้สมอยสิมีอยู่
พ่อตายแล้วจ้า ลิงหน่อยกูคือบ่นอน
ธรรมชาติเฮ้ย
สาดบ่เฮ้ย
ตายอยู่
แอะ แอะอยู่ลิงนะ
อันนั้นก็แม่นเพิ่นเป็นการพ่ออันว่าปลดออกให้ยาพ่อให้อันว่าสารวัตรเพิ่นมาข้างในได้เพราะว่าเป็นธรรมบารมีธรรมอันว่ายาพ่อนี่
ทำมันใช่
แต่ไม่เฒ่าเอาตะกี้พุ
อ่ะเราสิให้ยังบัดเราทำเรามาเฮ็ดเอง
แล้วเขาบ่ได้ผีเนาะ
เราเขาเราเองนะมาบ่ได้มาเฮือนบ่ได้มาเดี๋ยวแบบว่าไอ้ค่ายคืออันว่าเว้าเรื่อง
ของรักษาในเฮือน
เว้าเราคือในละครหรือคือเพิ่นขันไผ่ไว้นี่
อืม
พอมาสิเข้าเข้าบ่ได้
อืม
เพิ่นว่าว่าจะให้
ก็คือกันกับทุกเฮือนมีเจ้าที่สิ
อืม ผีอัน
ผีตัวอื่นเขาเขาก็บ่ได้
บ่ได้ ในเพิ่นสิเข้ามา
ฉันเพิ่นสิเฮ็ดเจ้าที่เนาะ
เพิ่นว่าเข้ามาอยากเบิ่งลูกเบิ่งหลานอยากเบิ่งลูกเบิ่งเต้าแล้วเข้ามาบ่ได้แต่ไปปลดทำเนาะเพิ่นน่ะปลดลงอยู่วัดถ้าอยากเอากลับคืนมาก็ได้แต่ว่าพอถามไม่ถามว่าขึ้นเฮือนได้เด้
อืม
บ่ได้บัดนี้มีแต่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าได้
กับ
เฮ็ดผ้าขาวข้างในได้ไปเชิญเพิ่นอยู่หน้าเฮือนพู้
เออ เราต้องเชิญเขา
เอาขึ้น อืม เฮ็ดผ้าขาวรับเชิญขึ้นเฮือนพู้
น้ำมันนะครับ
ต้องเชิญเขา
อันนั้นก็ให้อันว่าสารวัตรจันเสาอันนั้นพอ
ถ้าบ่เชิญเขานี่มันมันเข้าบ่ได้เด้
อืม
อยู่ใส่เฮือนน่ะเนี่ย
เนี่ยพอเพิ่นเอาลงไว้วัด
เพราะว่าเจ้าเจ้าที่อันในเฮือนเฮาอยู่เนาะมันก็มีเจ้าที่ทุก ทุกเฮือน
อันนั้นเป็นธรรมบารมี
อืม
ธรรมบารมีเพิ่นซับลายใช้ซ้ำนี่แหละ สิเพศใช้ก็ซ้ำซ้ำกับกับบุญบานนี่แหละ
อืม
เพิ่นซับใช้มีธรรมอยู่หั่นนะ
คำ
ของของรักษาเพิ่นอยู่หั่นนะ
คำบ่
บ่แม่น
คำ
ธรรม ธรรมบารมีเพิ่นเอิ้นนะ
อืม
แต่ว่า
เอ้
เบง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 เบ
ย
จักเพิ่นซับหยังได้ใส่หั่นน่ะข้อยก็บ่ได้ขายบ่เนาะมียิงขายบ่ได้
งเบงเบง
สาวน้อย พูดหาปากกว้างชำพูนบดเย็กบดแยงพูน ฮ่า
นี่คือพี่คิงเลยพี่คิงเหมือนว่าพี่คิงเลยก็หายเลยแหละ
อืม
อืม
ไปไปสไปเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงบัดสุขุทุกคนเนาะ
ไปนั่นเลยที่หลัง สบายดี
เดี๋ยวท้องไปหาล่างถ้วยล่างบวงก่อนสบายดีบัดสุขุทุกคนเด
ไปไปหาเก็บเด้อ้
อ
ไปบ้านบ่เตียง